แป๊บๆโตไวมากน้องวาเลนติน่าลูกสาวเอสกันตพงศ์เดินเล่นชายหาดแฮปปี้มากค่ะ ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสาวน้อยขวัญใจแฟนคลับไปทั่วบ้านทั่วเมืองสำหรับน้องวาเลนติน่าลูกสาวสุดที่รักของพระเอกมากฝีมือเอสกันตพงศ์และภรรยาสาวชาวเยอรมันคริสติน่าที่ตั้งแต่ครอบครัวได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง ก็ทำเอาคุณพ่อสุดหล่อคอยอัปเดตโมเมนต์น่ารักของครอบครัวอยู่บ่อยๆ ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวสำหรับน้องวาเลนติน่านั้นก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเด็กน้อยที่หน้าตาน่ารัก สดใสใครเห็นต่างก็ต้องตกหลุมรัก และตอนนี้ก็ยังอยู่ในวัยเรียนรู้ล่าสุดก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างก็เอ็นดูกันเป็นอย่างมาก เมื่อคุณพ่อเอสกันตพงศ์ได้พาลูกสาวสุดที่รักไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเล เลยทำให้น้องวาเลนติน่าได้วิ่งเล่นทั่วหาดทรายอย่างสนุกสนาน ก็ต้องบอกเลยว่าสาวน้อยโตไวมากๆ ใช้แววสวยมาแต่ไกลเลยล่ะค่ะ